สวัสดีครับทุกคน เกษตรกินได้ by นพดลครับ วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคม มาดู พาเพื่อนๆมาชมสวนฝรั่งหน่อยครับ หลังฝนตกไปได้ประมาณสัก อาทิตย์นึงแล้วนะครับ ได้ฝนมา นึกว่าจะไม่รอดชุดแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมสวนฝรั่งได้ฝนใหม่กันครับผม ฝรั่งกิมจูนะครับ ร่วงทิ้งไปหลายรุ่น นะครับ เพราะ อากาศที่มันร้อนนะครับ แล้วก็ฝนมันทิ้งช่วงไป อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับ เพิ่งติด เพิ่งเริ่มจะติด ชุดที่แล้ว อันนี้ รอดก็มี ประมาณ ปลายนิ้วแล้วครับ รอดก็มีร่วงก็เยอะนะครับ อย่างนี้ร่วงทิ้งไปแล้วนะครับ อันนี้รอด ประมาณ ใกล้ละใกล้ละครับ ใกล้จะได้ห่อแล้วครับ เริ่มมีให้เห็นหลอมแหลมแล้วครับ สักประมาณ 10 วัน ก็จะเริ่มได้ห่อ น่าจะเริ่มได้ห่อนะครับ อันนี้พังไปละนี่ เริ่มมีให้เห็นแล้วนะครับ ต้นนี้ เรียบร้อยครับ ร่วงทิ้งอย่างนี้ รอดไหมเนาะ นี่ชุดใหม่นะครับ น่าจะรอดอยู่ชุดนี้นะครับ น่าจะทานฝนพอดี ฝน แล้ง มันทิ้งช่วงนาน ไม่ใช่แล้งเนาะเขาเรียกฝนทิ้งช่วง <laughs> ฝนทิ้งช่วง นานไปหน่อย ทำให้ฝรั่ง เราร่วงนะครับ ดอกมันร่วง ฉีดปุ๋ยฉีดน้ำก็ไม่อยู่นะครับ มันไม่เหมือนฝนตกครับ ยังไงก็ฝนตกก็ดีกว่า อันนี้ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยร่วงทิ้งไปหมดแล้ว รอชุดใหม่อย่างเดียว นี่ รอชุดใหม่อย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็ยัง ได้ลุ้นอยู่นะครับ 1 2 3 3คู่ใบ 3คู่ใบก็จะติด อันนี้ไม่ติด มีทั้งติดแล้วก็ไม่ติด อันนี้ ลุ้นเอา บรรยากาศ เหมือนฝนจะตกทั้งวันนะครับวันนี้ พาว่างๆทำอะไรไม่ได้ก็เลยมาชมสวนนะครับ ถือเป็นการ เขาเรียกอะไรวะตรวจแปลงด้วยนะครับ สวยไหม ดอกสวยไหม เอ๊ะผึ้งก็มีนะผึ้งมีรังอยู่2รัง ไม่เห็นมาตอม รอดไหมรอดไหมรอดไหมชุดนี้น่าจะรอดนะครับน่าจะไม่ร่วงแล้วแหละ นี่ ก็พอเห็นบ้าง ประมาณเล็บ นี่เริ่มจะติด อันนี้ก็ติดรอดแล้วนะครับอันนี้ไม่น่าร่วงแล้วแหละ เขาบอกว่าฝนจะตกวันที่14 15ถึงวันที่20นะครับก็เลยใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อย อันนี้ ระหว่างแถวฝรั่ง ผมเคยลงคลิปอยู่นะครับ แตงกวาครับ แตงกวาเริ่มงอกแล้วนะครับ ใส่หลุมหนึ่งโอ้ย 7-8 ต้นเลยพออีแม่ นี่ เคยเห็นเขาทำแตงกวา ไม่ต้องใส่ข้าง มันก็ได้กลิ่นนะมันก็ปล่อยไป กระดินไปเลยนะครับผมก็เลยจะลองแบบนั้นดู เดี๋ยวมาติดตามกันครับเพื่อนๆฝากติดตามด้วย ว่าจะเป็นยังไงแตงกวาไร้ข้าง ชมสวนตรวจแปลงกันต่อครับ พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณเกือบ3 ไร่นะครับที่ผมทำ ก็จะมี นี่ครับ เป็นอ้อย สุพรรณบุรี50เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับก็เห็นละเริ่มงอกออกมาเป็น ประมาณตะไคร้แล้วนะครับ ยาวไปนู่น ดูต้นนี้สิ นี่ ก็เริ่มจะติดแล้วนะครับ เริ่มมีให้เห็นบ้างแล้วนะครับ คาดว่า ตั้งแต่สิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนก็น่าจะเริ่ม สิ้นเดือนเนี้ยนะครับน่าจะเริ่มได้ห่อ เริ่มห่อนะครับ นี่เป็นชุดที่2นะครับ ชุดที่2ของปีนี้ชุดแรกขายไปแล้ว เสียดายมาก เสียดายตรงที่ว่าอากาศมันร้อนเกินร้อนโพดโพ ก็เลยทำให้ผลผลิตของฝรั่งมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ส่วนนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำอีกตัวหนึ่ง ก็บอกพันธุ์ใหม่ อันนี้เขาบอกสุพรรณบุรี1ผมสั่งในเน็ตมา เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกับ50กับ1กับสุพรรณบุรี1กับสุพรรณบุรี50นะครับจะมาเปรียบเทียบกัน ก็เลยปลูกไว้ข้างๆกันนี่แหละนะครับ อันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับก็ กะว่าจะเป็น รายได้เสริมช่วงที่ฝรั่งเราไม่มี นี่ ก็เริ่มแหลมๆนะครับเริ่มมองให้เห็นบ้างนะครับช่วงที่ฝรั่งไม่มีรายได้เราก็จะขาดตอนไปนะครับก็เลย คิดเป็นอันนี้ครับเป็นอ้อยคั้นน้ำ พอดีได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนๆที่ เป็นพ่อค้าด้วยกันตลาดนะครับก็เลยได้ไอเดียเข้ามา เขาก็แนะนำว่า ลองเอาอ้อย ไปปลูกดูบ้าง ช่วงที่เราไม่มีรายได้จากฝรั่งเราก็มา เป็นอ้อยละกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยลองมาทำดู เป็นแนวทางนะครับ ตัวนี้เป็นยังไง ตัวนี้ก็ นะครับ ใกล้แล้วครับเพื่อนๆดกไหมจุดนี้ไม่ดกนะครับ เพราะว่ามันร่วงทิ้งไปเยอะแล้ว เนี่ยก็พอมีให้เห็นเฉยๆ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะการทยอยนะครับ ทยอยติดดอก ก็เลยทยอยติดดอกถ้าอย่างเงี้ยเพื่อนๆเด็ดยอดเลยก็ได้นะถ้าเห็นเดินมาอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันเป็นลูกแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นลูกติดแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ร่วงแล้วอย่างเงี้ยให้เด็ดเลยนะครับหนึ่งนี่สมมติวันเนี้ยเนี่ย แล้วก็ นับไปเลย1 2 3 4 4คู่ใบ4คู่ใบก็ให้เด็ดยอดทิ้งเลยนะครับ นี่ เด็ดเลย นะครับแต่ต้องดูแล้วนะว่ามันไม่ร่วง ต้องรอให้มันไม่ร่วงก่อนนะครับถึงจะเด็ด อย่างนี้นะครับคาดว่าเพราะมันใหญ่ประมาณนิ้วโป้งนี่แหละนะครับคาดว่ายังไงก็ไม่ร่วงแล้วแหละ นับเลย1 2 3 4ดัดเด็ดยอดเลย เด็ดยอดทิ้งนะครับ มันจะได้โต ลูกมันจะได้โตเร็วๆกว่าเดิมนะครับ นี่ก็เหมือนกัน แต่ส่วนมากผมจะไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นช่วงนู้นช่วงที่ห่อ ถึงจะได้เดินเด็ดนะครับ วันนี้พาชมสวนครับว่างๆ ใครอยากมาเที่ยวชมสวน ยินดีนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีฝรั่งให้กินดอกเด้อ นี่ก็เป็นอีกร่องหนึ่งนะครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณ50ว่าอันนี้สุพรรณ1ครับ สุพรรณบุรี1อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งอีกแถบหนึ่ง ยังมีให้เห็นบ้างนะครับยังไม่ร่วงหมด รกครับ ตัดหญ้าไม่ไหวครับน้ำมันมันแพง ติดไหมนี่ติดไหมติดนะครับยังไม่ร่วงอันนี้ก็ ร่วงไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งกำลังติดอันนี้ไม่รู้จะติดไหมนะครับโอเคยังได้ลุ้น ถ้าอากาศอย่างนี้ ถือว่า มีลุ้นครับดูอันนี้ ติดหนึ่งคู่ แล้วก็โอ้โห อันนี้คือดอกสมบูรณ์เพศนะครับดอกสมบูรณ์เนี่ยจะมีสาม ช่อในหนึ่ง สามดอกในหนึ่งช่อนะครับจะมีข้างๆแล้วก็ตรงกลาง แต่ที่จะติดเป็นลูกจริงๆก็คือตรงกลางนะครับ แต่อย่างนี้เขาเรียกสมบูรณ์เพศ อย่างนี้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 นี่เห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ย นะครับสองข้างก็จะติดเหมือนเป็นตัวล่อแต่บางทีมันก็ติดข้างๆนะครับแต่ว่าจะเอาลูกตรงกลางเอาไว้ นี่นะครับ สวยงาม อากาศดีครับฝนตก อะไรก็สดชื่น ฝรั่งก็สดชื่นไปด้วยนะครับคนเจ้าของสวน หน้าก็สดชื่นไปด้วยตอนนั้นหน้า ฝรั่งเหี่ยวคนเจ้าของสวนหน้าก็เหี่ยว เดี๋ยวต้องมาตัดหญ้าแล้วนะครับหญ้าเริ่มรกอีกแล้ว ครับวันนี้คลิปนี้ก็พาชมสวนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนพดลด้วยนะครับเด้อเกือบจะถึง1,000 คนแล้วนะครับยังไม่มีรายได้จากช่องนี้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้นพดลด้วยขอบคุณนะครับสวัสดีครับ